สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แอดมินไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะ ลาวสตาร์นะคะพี่น้อง เสียดายนะคะแอดมินแถมให้นะสี่สามนะมาสี่แปดนะคะจะมาสี่สามก็ไม่ได้นะคะแต่ตารางของเรานะ เข้าสามตัวนะคะพี่น้องสี่ ศูนย์สามนะคะ ได้เฮกันบ้างไหมเนาะในตารางนะคะถ้าได้เฮก็ยินดีด้วยนะคะในตารางจับได้นะคะ จับคู่ได้นะคะตารางนะคะจับสองตัวบนล่างสามตัวได้นะคะไม่ว่ากันนะคะพี่น้องถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดมินเจาะนะคะบางทีนะคะ แอดมินเจาะนะคะเจาะเป็นตัวเด่นหมดเลยนะคะเพราะว่า ตัวที่เราคำนวณมานะคะมันก็จะมีแบบ เนาะ ก็เหมือน เหมือนพรุ่งนี้นะแอดมินน่ะจะเจาะไปถ้าจะเจาะมั่วนะคะบางทีบางท่านอาจจะอยากจะลูดนะพี่น้องอาจลูดไปเป็นตัวเด่นไปนะคะแต่ว่าถ้าจะเจาะเลยนะ พรุ่งนี้ก็จะมีสี่ สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์นะคะ ก็คือมันจะไปมั่วกันหมดเลยนะพี่น้องถ้าจะจับแบบโน้นแต่ว่าแอดมินก็จะจับเป็นตัวเด่นไปเลยนะคะ ตัวเด่นคือตัวแบบตัวเด่นๆไปเลย เนาะสำหรับสายวิ่งนะคะนี่จะเอาสายวิ่งตัวนี้เป็นแบบ ตัวที่แอดมินคำนวณมาทุกตัวนะก็จะมีนะคะ สี่ สาม เจ็ด สอง เก้า ศูนย์นะคะที่จริงก็จะมีหกไปด้วยนะคะพี่น้องแอดมินคำนวณมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะแต่ว่าจะมีทั้งหมดนะเจ็ดตัวนะที่แอดมินคำนวณสูตรมานะคะ แต่ว่าแอดมินก็จะจับไปแค่ตัวเด่นไปนะคะ ตัวเด่นนะคะแอดมินให้เด่นนะคะ เด่นเจ็ดกับเด่นหกนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมี หกศูนย์นะคะ หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็จะเป็นหกเก้านะคะ อืม เพราะว่าตัวที่เราไม่จับเด่นไม่ได้ก็จะมีตัวนี้นะ มันเขียนให้ดูนะคะใครชอบก็ตามได้นะคะ มีสี่สามนะตัวนี้คือจับตัวเด่นไม่ได้มีสี่สามมีเจ็ดสองนะคะแล้วก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็คือจับตัวเด่นไม่ได้มันมีแค่นี้นะคะ เนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเด่นหมดเลยนะคะที่แอดมินมาจับ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้าเนี่ยเจ็ดสองมีแล้วนะคะแล้วมาเขียนตรงนี้ทำไม นะคะมีเจ็ดสองนะคะ แล้วก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ แล้วก็หกเก้านะคะแค่นี้นะคะตัวที่มันเด่น นะจดไว้แคปไว้นะคะส่วนคู่นี้นะคะคือจับคู่ไม่จับตัวเด่นไม่ได้มันมีแค่นี้นะคะก็เลยจับมาเป็น ตัวประกันมา <laughs> โอ้ตัวแถมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า